สวัสดีค่ะ หนูมีชื่อว่ากิ่งค่ะ หนูเป็นสาวบ้านนอกที่เข้ามาหางานทำในตัวเมืองกรุง เพื่อหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เพราะตัวของหนูเอง เคยเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เกิด หนูก็เลยถูกลุงกับป้าเลี้ยงดูมาแบบไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่ หนูอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ค่ะ ก็เลยเลือกเข้ามาหางานทำที่ตัวเมือง หนูได้มาทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงงานที่หนูทำอยู่นั้นล้วนแล้วแต่มีแรงงานจากต่างประเทศมานะคะ หนูจึงไม่มีเพื่อนเลยสักคน และก็ได้แต่ทำงานไปอย่างนั้น จนอยู่มาวันหนึ่ง ก็มีพี่กาย ซึ่งเป็นคนเจ้าถิ่นแถวๆนี้ พี่เขาได้มาตามจีบหนูอะค่ะ แล้วก็พยายามจะซื้อของมาฝากหนู เอาของมาให้ใช้ตลอดไม่ว่าหนูจะเอ่ยปากอยากได้อะไร พี่กายจะซื้อมาให้หนูทันที หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ยังมีผู้ชายดีๆ แบบพี่กายมาคอยเอาใจใส่หนูอยู่ ซึ่งตัวของหนูเองก็ไม่เคยถามพี่กายเลยนะคะว่า เอาเงินจากไหนมามากมาย อาจจะเป็นเพราะบ้านของพี่กายรวยก็ได้ค่ะ และพี่กายเองก็อยากจะให้หนูออกจากงานโรงงาน แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพี่เขา โดยที่พี่กายบอกว่าจะไม่ให้หนูทำงานอีกแล้ว พี่กายจะเป็นคนเลี้ยงดูหนูเอง หนูก็เลยตอบตกลงไปทันทีเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็เบื่อเหลือเกิน ที่จะทำอยู่ที่โรงงานแห่งนี้ คราวนี้แหละค่ะ หนูจะได้ใช้ชีวิตที่สุขสบายสักที จนพี่กายพาหนูมาอยู่ที่บ้านของเขาด้วย ก็พบว่าพี่กายอยู่กับพี่ชายเพียง2คนนะคะ ซึ่งพี่ชายของพี่กายนั้น เขามีชื่อว่าพี่เก่ง พี่เก่งเป็นคนสุภาพเรียบร้อย แล้วก็มีงานมีการทำที่ดีๆ แต่พี่กายหนูยังไม่รู้เลยค่ะว่า เขาทำงานอะไร ได้แต่ออกไปตอนเช้าๆทุกวัน แล้วพอตอนสายๆก็กลับเข้ามาในบ้าน พร้อมกับเงินมากมาย ด้วยความสงสัยที่หนูติดค้างอยู่ในใจมาเนิ่นนาน ในที่สุดหนูก็ได้เอ่ยถามพี่กายไปอะค่ะว่า พี่กายคะ คือว่าหนูสงสัยมานานแล้วนะคะ พี่กายเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะเชียวค่ะ หนูไม่เห็นพี่กายออกไปทำงาน เหมือนกับพี่เก่งเขาเลย พี่กายจึงบอกว่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกกิ่ง พี่ก็แค่ทำธุรกิจกับเพื่อนของพี่น่ะ พี่ก็เลยได้กำไรดีอยู่ แล้วก็เอาเงินมาซื้อของใช้ให้กับกิ่งได้ยังไงกันล่ะ หนูก็เลยบอกไปว่า ว้าว พี่กาย พี่กายมีธุรกิจกับเพื่อนของพี่ด้วยเหรอคะ สุดยอดไปเลยค่ะ หนูขอให้กิจการของพี่กาย และเพื่อนๆเจริญเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีกนะคะ พี่กายตอบมาว่า ขอบคุณนะที่รักของพี่ ที่อวยพรสิ่งดีๆให้กับพี่น่ะ งั้นเราก็ขึ้นไปในห้องนอนของเราได้แล้ว ไปหาอะไรสนุกๆทำกันดีกว่านะ หลังจากนั้นหนูกับพี่กายก็ได้เข้าไปในห้องนอน แล้วก็ร่วมกันมีความสุขไปด้วยกัน โดยที่หนูเป็นคนทำให้พี่กายเองทุกอย่าง เพื่อเป็นการตอบแทนที่พี่กายดีกับหนูมาก หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาเย็นๆ หนูก็ได้ไปจ่ายตลาด เพื่อมาทำกับข้าวให้กับพี่กายและพี่เก่งได้กิน เมื่อพี่เก่งกลับมาถึง หนูก็เลยบอกว่า พี่เก่งคะ หนูทำอาหารพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เก่งไปอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ลงมากินได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะจัดเตรียมขึ้นโต๊ะเอาไว้ให้นะคะ พี่เก่งก็เลยยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้อง หลังจากนั้นหนูกับพี่กายและพี่เก่ง เราก็ได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน ในขณะที่เราสามคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นั้น พี่เก่งได้พูดขึ้นมาว่า นี่เจ้ากาย เอ็งเลิกทำอาชีพนั้นได้แล้วนะ พี่ล่ะเป็นห่วงเอ็งจริงๆเลยเนี่ย แถมเอ็งก็มีเมียแล้ว ไหนเมียของเอ็งที่อยู่ข้างหลังเอ็งอีก พี่ว่าเอ็งอะเลิกได้แล้วนะ เลิกได้ก็เลิกนะ พี่กายเตือน ผมว่ามันได้เงินดีนะพี่เก่ง ไม่เห็นจะต้องไปทำงานแบบพี่เลย แค่แป๊บเดียว ก็ได้เงินเยอะแยะ แถมผมได้เงินมาเลี้ยงกิ่งได้สบายเลยพี่ ว่าแล้วผมกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกซะหน่อยนะพี่ พี่เก่งจึงตอบว่า ที่พี่เตือนเองอะเพราะความหวังดีนะกาย เลิกได้ก็เลิกซะ พี่กายดูเหมือนว่าจะรั้นไม่สนใจที่พี่เก่งตักเตือน หลังจากที่พี่กายกินข้าวเสร็จก็ออกไปข้างนอกทันที หนูได้แต่แปลกใจนะคะว่าทำไมพี่เก่งถึงอยากให้พี่กายเลิกทำธุรกิจกับเพื่อนของเขา ทั้งที่ก็ได้เงินดี หลังจากนั้นเพียงไม่นาน เมื่อถึงเวลา3 ทุ่ม พี่เก่งมาบอกหนูว่า กิ่งกิ่งไปดูเจ้ากายมาหน่อยสิ มีคนโทรมาบอกว่ามันเกมแล้วน่ะ หนูงงในคำพูดของพี่เก่งมากๆค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรออกไปมาก ด้วยความเป็นห่วงพี่กาย ก็เลยรีบไปหาพี่กายในทันที เมื่อหนูนั่งรถมากลางทาง หนูก็แปลกใจนะคะ เพราะที่พี่เก่งพาหนูมานั้น มันไม่ใช่โรงพยาบาล แต่เป็นป้อมตำรวจนะคะ พี่เก่งพาหนูเข้าไปด้านใน หนูรู้เลยว่าพี่กายนั้นทำงานอะไร ถึงได้เงินมาเยอะขนาดนี้ หนูเสียความรู้สึกมากๆเลยค่ะ แต่เนื่องด้วยพี่กายนั้น เขาก็ดีกับหนูเรื่อยมา หนูรักพี่เขามาก หนูกับพี่เก่งก็เดินเข้าไปหาพี่กาย ที่เขาถูกควบคุมตัวอยู่ พี่กายพูดขึ้นว่า พี่เก่ง ผมฝากกิ่งก่อนนะพี่ ผมคงไม่มีโอกาสมาดูแลกิ่งอีกนานน่ะ พี่เก่งจึงบอกว่า พี่ก็เตือนเอ็งแล้วไงว่าให้เลิก แล้วทีเนี้ยเป็นยังไงกันล่ะ แล้วถ้าเอ็งออกมาแล้วยังทำตัวเหมือนเดิมนะกาย มันก็จะกลับไปวงจรเดิม เข้าใจที่พี่พูดหรือเปล่าเนี่ย พี่กายได้แต่ก้มหน้าแล้วก็พยักหน้าเบาๆ หนูจึงบอกพี่กายไปว่า พี่กายคะ ไม่ว่ายังไงหนูจะรอพี่นะคะ พี่ออกมาแล้วเราจะมาช่วยกันทำมาหากินอย่างคนทั่วไปเขานะคะ หลังจากนั้นพี่เก่งก็พาหนูกลับมาที่บ้าน หนูจึงต้องใช้ชีวิตอยู่กับพี่เก่งเพียงสองคนเรื่อยมา และพี่เก่งก็ดูแลหนูเป็นอย่างดีมากๆ มีเงินมาให้หนูได้ใช้ทุกๆเดือน แล้วก็คอยซื้อของกินกลับมาที่บ้านตลอด จนหนูก็รู้สึกเกรงใจพี่เก่งอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ที่หนูได้แต่อยู่บ้านอย่างเดียว ไม่ได้ทำงานหาเงินมาช่วยพี่เก่งเลย จนมาถึงช่วงปีใหม่ พี่เก่งมาบอกหนูว่า นี่นี่กิ่ง เดี๋ยวช่วงวันหยุดยาว เราไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะ พี่โทรไปจองบ้านพักเอาไว้แล้วล่ะ หนูจึงตอบว่า หนูรู้สึกเกรงใจพี่จังเลยค่ะพี่เก่ง ที่หนูไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลย แถมพี่ยังพาหนูไปเที่ยวได้อีก พี่เก่งจึงตอบว่า ไม่ต้องเกรงใจพี่หรอกกิ่ง กิ่งก็เหมือนน้องสาวของพี่นั่นแหละ และพี่ก็เห็นว่ากิ่งอยู่กับบ้านอย่างเดียวมันคงน่าเบื่อแย่เลย พี่ก็เลยชวนกิ่งไปเปิดหูเปิดตาซะหน่อยน่ะ หนูก็เลยได้แต่ยิ้มไปค่ะ หลังจากนั้นพี่เก่งก็พาหนูไปเที่ยวทะเลด้วยกันสองคน ทะเลมันสวยมากๆนะคะ เพราะตัวของหนูเองไม่เคยได้เที่ยวทะเลมาก่อน จนหนูรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจสุดๆที่ได้มา แล้วหลังจากนั้นหนูกับพี่เก่งก็มานั่งดื่มกินไปด้วยกัน และด้วยความที่เราสองคนดื่มเข้าไปมากนั้น มันทำให้เราสองคนทำเกินเลย เลยเถิดกันค่ะ คราวนี้ล่ะค่ะ บันเทิงมันเกิดขึ้น เมื่อพี่เก่งเข้ามาทำให้หนู จนหนูรู้สึกดีมากๆ เพราะเมื่อก่อนพี่กายไม่เคยทำให้หนูแบบนี้เลยค่ะ มีแต่หนูเป็นฝ่ายทำให้อย่างเดียว หนูรู้สึกติดใจพี่เก่งเป็นอย่างมากเลย หลังจากนั้นมาไม่ว่าพี่เก่งจะกลับมาบ้านตอนไหน เราสองคนจะร่วมมีความสุขไปด้วยกันตลอด ไม่ว่าจะที่ระเบียง โซฟา หรือว่าที่ห้องครัว หรือว่าที่อื่นๆ เราสองคนลองมาหมดแล้วค่ะ จนหนูรู้สึกตกหลุมรักพี่ผัวเข้าอย่างจัง คนอะไร ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง แล้วก็มีของดีอยู่ในตัวด้วย พูดง่ายๆนะคะ ตอนนี้หนูกลายเป็นเมียของพี่เก่งไปแล้ว โดยที่คนอื่นเขาไม่รู้หรอกค่ะ และเราทั้งสองคนก็ไม่ได้เคยเปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครรับรู้ จวบจนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน พี่กายได้ออกมาแล้วค่ะ หนูกับพี่เก่งก็เลยต้องจบความสัมพันธ์ตรงนั้นลง แล้วก็ทำเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น หนูได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกับพี่กายอีกครั้งหนึ่ง เราสองคนช่วยกันทำมาหากิน อย่างคนอื่นเขานะคะ โดยที่พี่กายไม่เคยรู้ว่าในช่วงตลอดเวลาเป็นปีที่พี่กายไม่อยู่ หนูได้แอบเป็นเมียของพี่เก่งอีกคนหนึ่ง หนูกับพี่เก่งจึงต้องเก็บเรื่องนั้นเอาไว้ในใจตลอดไปนะคะ